หากว่ามันยืดยาว แล้วฉัน
วันหนึ่งเราเคยเราเคยแบบมีความทรงจำดีๆด้วยกันนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักมากๆ แล้วถึงแม้ว่าวันนี้จะแบบว่า เป็นเพื่อนกันเนาะแต่ว่ายังไงก็ก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอ ไม่ว่าเขาจะมีผลงานอะไรหรือว่าเขาจะมีอะไรในชีวิตที่แบบว่าเข้ามาก็ขอให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาเสมอนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่ ที่ให้เรามาตลอด ที่ผ่านมา เป็นความทรงจำหนึ่งที่แบบไม่เคยมีความทรงจำที่ไม่ดีเลยสำหรับผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณมากๆครับ
น่ารักมากครับ
จริงๆ เพลงเนี้ย พี่สาเป็นคนเลือกเอง เพราะว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตเขาด้วยค่ะ ก็เลยตั้งใจจะร้องเพลงนี้ ค่ะ แล้วก็ ดีใจที่ได้เจอค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดค่ะ